เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่นะฮะลูกค้า เป็นรุ่น Kawasaki Z สามร้อย ABS นะครับผมนะ คันนี้มีของแต่งมาให้รอบคันครับลูกค้าสวยๆเลย อย่างแรกเลยนะชุดสีตัวรถนะครับลูกค้าเป็นสีเขียวดำนะ เป็นสีประจำค่ายของ Kawasaki เลยนะครับ มีครอบถังคาร์บอนกันรอยมาให้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นี่เลย แล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมของ Daytona นะฮะลูกค้า แล้วก็กระจกติดปลายแฮนด์ชิวหน้าแต่งมาให้มือเบรกมือคลัตช์แต่งและติดฟิล์ม smoke ให้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานปกติครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะฮะคันนี้จริงๆชุดสีสวยนะครับผมนะพร้อมขับขี่เลยนะครับอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับลูกค้าเลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมอ่าท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้าอ่าท้ายได้มาเป็นท้ายสั้นนะไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผมนะนี่เลยท่อ Akrapovic อ่าผมแจ้งตำหนิคันนี้ก่อนนะครับผมนะชุดสีฝั่งนี้นะลูกค้าอาจจะซีดบ้างจางไปบ้างนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เลยนะฮะโดยรวมแต่โดยรวมคือรถสวยพร้อมขับขี่ครับลูกค้าอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมหากใครสนใจ Z สามร้อย สีเขียวนะครับผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยมีของแต่งมาให้ครบแล้วนะเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ